สวัสดีครับผม ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำบ่วงดักไก่ป่านะครับ บ่วงดักไก่ป่า จะมี2แบบนะครับ จะมี2แบบ แบบที่1นะครับ จะเป็นบ่วงเดี่ยวนะครับ บ่วงเดี่ยว คือหลักเดี่ยวมันจะมีบ่วงข้างเดียวเอาไว้ดักทางไก่นะครับ เอาไว้ดักทางไก่เดินเดินนะครับ ล้อมไก่ก็ได้ ดักทางไก่ก็ได้นะครับ ชุดนี้31หลักนะครับ พันหลักสีใบไม้แห้งครับ หลักสแตนเลส สายเอ็นสีใบไม้แห้งนะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกขาไม่หลุดแน่นอนนะครับ ห่วงเลข8เป็นห่วงทองเหลืองนะครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับ จะเป็นบ่วงผีเสื้อนะครับ หรือหลักเดียวมันจะมีบ่วงสองข้างนะครับ พันหลักสีใบไม้แห้งนะครับ พันหลักสีใบไม้แห้ง หลักสแตนเลสนะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกนะครับ เอาไว้ดักไก่ เอาไว้ล้อมไก่นะครับ ตัวนี้ ใครสนใจก็โทรเบอร์ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ใครที่ อยากเก็บปลายทางก็มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ไม่ต้องโอนนะครับ รับของแล้วก็ค่อยจ่ายตังค์นะครับ อันนี้ชุดนี้31หลักนะครับ ตัวนี้20หลัก40บ่วงนะครับ ใครที่สนใจก็สอบถามกันได้ครับ ไม่ว่ากันนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับ ไม่ต้องโอนนะครับ สวัสดีครับ